สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีมีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้เราทำลัคนาราศีกรกฎนะคะราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎหรือคนที่เกิดราศีกรกฎราศีกรกฎเตรียมตัวเฮงเตรียมตัวปังได้เลยค่ะเพราะนะคะเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการชาร์จล้างบางสิ่งบางอย่างช่วงเวลานี้มีดาวพุธนะคะดาวพุธในเดือนกันยายนนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่11เข้าสู่ราศีกันดาวอังคารนะคะดาวอังคารเลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีตุลและนะคะวันที่13ที่ผ่านมาดาวเกตย้ายเข้าสู่นะคะพฤษภและวันที่16นะคะวันที่16ดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีนะคะดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นั่นเองแหละนะคะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกันดวงชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนคุณที่เคยโดนขาดแคลนคุณเคยมีอุปสรรคปัญหาชีวิตคุณจะพลิกร้ายกลายเป็นดีแน่นอนค่ะสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎคุณเตรียมตัวเฮงคุณเตรียมตัวปังได้เลยค่ะและตอนนี้เวลานี้ช่วงชะตาของเดือนกันยายนสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎหรือคนที่เกิดราศีกรกฎเป็นอย่างไรกันบ้างคะมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนสิ่งไหนไม่ดีคุณจะได้หลุดพ้นออกสักทีถึงเวลาเลิกอ่อมเลิกยมจะมีคนเข้ามา support มาช่วยเหลือคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่คือ Three of นะคะ Three of Pentacles นะคะสามเหรียญสามเหรียญในครั้งนี้ชีวิตคุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างการเงินที่เคยขัดสนสิ่งที่คุณอ่อมสิ่งที่คุณยมปัญหานานับประการปัญหาเรื่องหัวใจปัญหาเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่คุณเจอณขณะนี้ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในด้านการเงินของคุณถ้าตอนนี้เวลานี้คุณกำลังทำโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เตรียมรับพลังงานดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณได้เลยค่ะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎนั่นเองค่ะมาค่ะตอนนี้เวลานี้ตัวตนของคุณที่เกิดลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้างคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบพลังงานของคุณกำลังเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หลังจากหยุดชะงักนะคะ เหมือนกับลุ่ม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 ดอนดอนลุ่มลุ่มดอนดอนนะคะ ตอนนี้เวลานี้ The Magician คุณจะกลายเป็นผู้มีอำนาจ เป็นผู้สามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นประดังแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา แม่เหล็กในครั้งนี้เป็นแม่เหล็กสนามแม่เหล็กแห่งการดึงดูดความสุขนั่นเองนะคะ นี่คือ The Magician ตัวคุณมีความรู้ความสามารถที่หลากหลายถึงเวลาแล้วที่คุณจะหลุดพ้นเคราะห์กรรมนะคะ วาสนาของคุณได้เปิดให้กับคุณได้รับรู้ณตอนนี้เวลานี้ยิ่งเดือนตุลาคมนะคะ ดาวพฤหัสมีการเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีของคุณ เข้าสู่ราศีกรกฎเมื่อนั้นชีวิตของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยโชคลาภวาสนาเงินทองนั่นเอง แต่ตอนนี้เวลานี้นะคะ ดวงชะตาของคุณในเดือนกันยายนมีพลังงานแห่งการดึงดูดความสุขคุณต้องลงมือทำหากคุณคิดจะทำอะไรแล้ว เพราะว่าโปรเจกต์ของคุณที่คุณวางแผนไว้จะประสบความสำเร็จก็ต้องลงมือทำเท่านั้นค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มันถึงเวลาของคุณแล้วสำหรับคนที่เกิดนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎ หน้าที่ธุรกิจการงานของคุณ คุณจะมีการขยับขยายสาขา คุณเป็นคนเก่ง ตอนนี้คุณมีไฟอยู่ในตัวเสมอ ไม่ว่าตอนกลางค่ำกลางคืนหรือตอนเช้า หรือตอนอะไร คุณมีบริวารลูกน้องที่คอย support ที่อยู่เคียงข้างคุณนะคะ และคุณเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว โอกาสใหม่ๆกำลังเข้ามาหาคุณแทบไม่ทันตั้งตัว เพราะเราบอกแล้วไงว่าดวงชะตาของคุณได้เปิดแล้ว และมันจะเปิดดีขึ้น ปีนี้เป็นการผลัดเปลี่ยน อยู่ดีๆชีวิตของคุณก็ลื่นเริง ชีวิตของคุณก็รู้สึกสบายใจขึ้น นั่นหมายถึงว่าดวงชะตาของคุณได้เปิดแล้ว และมันจะเปิดดีขึ้นในเดือนตุลาคมเมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีของคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเราบอกเลยว่าวาสนาคุณถ้าคุณรับราชการนะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้างาน แต่ถ้าคุณนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจในภาคธุรกิจนะคะ ภาคธุรกิจเอกชนนะ คุณจะได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์ได้แลกเปลี่ยน relationship กับหน่วยงานหลาย ๆ หน่วยงาน อาจจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ อาจจะเป็นหน่วยงานภาคเอกชน โอกาสใหม่ ๆ คุณจะมีลูกน้องบริวารนะคะ ที่เป็นลูกน้องบริวารที่ให้ความเคารพและศรัทธาคุณ หรือนะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณลง ลงมือลงแรงทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะ เพราะตอนนี้เวลานี้โอกาสวาสนาของคุณกำลังมาถึงสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎเตรียมแต่สิ่งดี พลังงานพลังใจคุณจะสวย คุณจะมีออร่ามากขึ้น คุณจะรู้จักผู้คนมากหน้าหลายตามากขึ้นนั่นเองต่อค่ะ ไม่ต้องลังเลค่ะสองดาบแต่คุณก็ยังมีความลังเลความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่นะคะสันกังวลขาดความมั่นใจในบางสิ่งว่าคุณจะทำได้ไหมที่จริงคุณมีความสามารถขอให้คุณมั่นใจในตัวคุณมั่นใจในศักยภาพในตัวคุณก็พอนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของคุณเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณศรัทธาตัวเองอย่ารอให้คนอื่นมาศรัทธาคุณแต่คุณควรที่จะศรัทธาตัวเองก่อนถ้ามีอะไรนี่คืออะไรคะ เด็กถือถ้วยคุณมีสายสัญญาณที่ดีมีนะคะเขาเรียกว่ามี sixth sense มีสัมผัสที่6ช่วงเวลานี้ถ้าคุณอยู่คนเดียวคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกคุณลองอยู่คนเดียวนะคะเดี๋ยวสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ใช่เหมาะสมกับสำหรับคุณคุณจะปิ๊งแวบขึ้นมาจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาช่วยคุณเข้ามาผลักให้คุณได้รู้ข้อเท็จจริงได้ทำในสิ่งที่ถูกที่ต้องได้ทำในส่วนสิ่งที่ถูกที่ควรนั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะมันจบแล้วค่ะ The Death นะคะ The Death เราบอกเลยว่ามันจบแล้วสิ่งต่างๆชีวิตของคุณที่เคยลำบากยากแค้นที่เคยเจออุปสรรคปัญหาเจอการพลัดพรากเจอความอ่อมความยมนับจากนี้คุณจะไม่มีความอ่อมความยมเข้ามาในชีวิตคุณและนี่คือ The Death การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่บางคนจะได้เปลี่ยนแปลงพลังงานบางคนจะได้ย้ายถิ่นฐานบางคนจะได้งานใหม่ๆบางคนจะได้โอกาสใหม่ๆชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีนั่นเองนะคะความอ่อมความยมได้มาลายหายสิ้นสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎนั่นเองนะคะต่อค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะความฟุ้งซ่านการนอนไม่หลับนับจากนี้พลังงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีก้าวดาบนี้หมายถึงว่าคุณนอนไม่หลับบางคนมีอาการเจ็บป่วยนะคะเจ็บป่วยเพราะอะไรคะเพราะนอนไม่หลับนอนไม่เพียงพอต้องนอนให้เพียงพอแล้วก็ทานอาหารให้ครบ5หมู่นั่นเองนะคะถึงไม่ครบ5หมู่แต่คุณจะต้องนอน8ชั่วโมงและต้องมีวินัยในการรักร่างกายของตัวเองถ้าคุณรักตัวเองคุณจะไม่ดื่มยาพิษแน่นอนสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ต้องรอให้ใครมารักคุณคุณจงรักตัวเองนี่คืออะไรคะ นะคะ นี่คือ Six of Cups ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟู บางคนจะได้รักครั้งใหม่ จะมีคนมามอบความรักให้กับคุณ เป็นคนต่างวัยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงจะมีนะคะ คนที่มีอายุน้อยกว่า มาบอกมาแอบชอบคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ จะเป็นรักต่างวัย รักที่มาพร้อมกับเรื่องการงานนั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้ให้คุณรักตัวเองให้มากๆ ความสุขขึ้นอยู่กับคุณ ยิ่งคุณได้เข้าสังคมมากเท่าไหร่ คุณจะได้ inspiration และได้มีโอกาสใหม่ๆ พบปะผู้คนมากมาย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาความสุขมาสู่คุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณคือนางฟ้ามาเกิดนะคะ นี่คือราชินีถือถ้วย คุณจะมีความสุขมากขึ้น ถึงเวลาที่คุณจะหันมารักตัวเองสักทีแล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นคุณแม่ คุณเป็นคุณแม่ที่รักลูกห่วงลูก มีความห่วงลูก มีความเป็นห่วงเป็นใย แม้ว่าลูกคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม คุณยังมองลูกคุณว่าลูกคุณอายุ6ขวบอยู่ดี ตอนนี้เวลานี้ให้คุณปล่อยวาง เส้นทางชีวิตเขาเรากำหนดไม่ได้ เพราะเขาโดนขีดเขียนว่าชะตาชีวิตเขาจะต้องเป็นอย่างนั้น ชะตาชีวิตเขาจะต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณเตรียมรับพลังงานดีๆ จะมีคนมาขอ มาชอบ มาพึงพอใจและเสน่หาคุณ เพราะตอนนี้ดวงพลังงานของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย หรือผู้หญิงที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะคะ เตรียมตัวนะคะ เปิดโอกาสใหม่ให้กับตัวเอง อ้าแขนรับโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง อย่าปฏิเสธโอกาสที่จะเข้ามา ไม่ว่าโอกาสนั้นจะเป็นมาในรูปแบบไหนให้ต้อนรับเสมอนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 สาธุ สาธุ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ตอนนี้เวลานี้ดวงของคุณเจิดจรัสมากนะคะ สำหรับยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณจะได้ทำธุรกิจ โอกาสทางด้านการเงินของคุณจะเข้ามาหาคุณ นี่คือราชินีถือเหรียญ คุณจะได้จับเงินล้าน คุณจะได้จับเงินล้าน คุณจะได้จับเงินแสน บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งวาสนาบารมีของคุณมาถึงแล้ว คุณเป็นคนสวย สวยเลยแหละค่ะนะคะ ช่วงนี้คุณมีนะคะ มีความออร่าอยู่ในตัว ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ นะคะ คุณจะมีความสวยความออร่า คุณไปติดต่อธุรกิจอะไรนะคะ มีแต่คนอยากจะ say yes กับคุณนั่นเองนะคะ ตอบตกลงเซ็นสัญญากับคุณ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชาย ถ้าคุณมีครอบครัวภรรยาของคุณจะมีออร่ามาก มีความโดดเด่นนะคะ ภรรยาของคุณจะมี sixth sense จะมีสายสัญญาณที่ดี ถ้าคุณให้ภรรยาปรึกษาภรรยาของคุณนะคะ ผู้ชายที่เกิดกรกฎ หรือว่าปรึกษาแม่ของคุณ ปรึกษา ผู้ที่เป็นผู้หญิงเขาจะให้คำแนะนำกับคุณเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่จริงนะคะ คุณเป็นคนเข้มแข็ง คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย คุณไปขอนะคะ ความนะคะ คุณไปขอความรู้ หรือว่าไปขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ให้คำปรึกษาคุณเป็นอย่างดีนะคะ ผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูคุณมากกว่าใคร ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงนะ ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาคุณมากๆเลยค่ะนะคะ คุณเป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนสตรองตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้นี่คือ7ไม้เท้า คุณจะเจองานที่ท้าทาย คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ โอกาสนี้ผู้ใหญ่จะมอบงานที่ท้าทายให้คุณ งานนี้เป็นงานที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แต่งานนี้คุณทำไปเถอะค่ะ เพราะมันจะเป็นโอกาสที่คุณจะก้าวสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาดูนะคะ นี่คือลัคนาราศี กรกฎและราศีกรกฎนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ เดอะมูนนะคะ บางคนนะคะ มีความกล้านะคะไม่กล้า คิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถจะรับงานนี้ได้ ให้คุณเชื่อใจว่าคุณทำได้ บางคนเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝน มีคนเข้ามาเป็นรักต่างวัย ก็อาจจะคิดว่า โอ๊ย รักต่างวัยจะไปกันได้หรอ คนนู้นก็พูดอย่างนั้น คนนี้ก็พูดอย่างนี้ ให้คุณเชื่อและศรัทธาในตัวของคุณเองเท่านั้นพอค่ะ คุณผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องเกี่ยงว่าคุณอายุเท่าไหร่ เราอายุมากแล้วผู้หญิงอายุน้อยกว่า เขาจะว่าเขาจะมาหลอกเราไหมนะ ปล่อยวางค่ะนะคะ ไม่ต้องคิดไม่ต้องยึดติดอะไร เพราะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ 5นะคะ 5 ดาบนะคะ 5 ดาบนี่คือความพ่ายแพ้ ความผิดหวัง ความเสียใจ คุณกลัวความพ่ายแพ้ คุณกลัวความผิดหวัง คุณกลัวความเสียใจ เพราะที่ผ่านมาคุณเคยเจอแบบนี้มาครั้งหนึ่งแล้ว คุณก็เลยไม่อยากจะมีประวัติซ้ำรอยอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ ไม่เปิดใจแล้วคุณจะได้เรียนรู้นิสัยคนอื่นได้อย่างไรเล่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ คลิปนี้มาเพื่อเปิดโลก เปิดใจให้กับคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณจะมีโชค คุณจะมีลาภ โชคลาภครั้งนี้เป็นโชคลาภครั้งใหญ่ เป็นโชคลาภในด้านธุรกิจการงาน การเงิน หรือถ้าคุณอยากมีเงินซื้อบ้าน คุณจะมีเงินซื้อบ้าน คุณอยากได้รถคันใหม่ คุณจะได้รถคันใหม่ คุณจะมีโชคเข้ามาในชีวิตคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว นั่นเองนะคะ ฟ้าร้องมากเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะอัดเสร็จหรือเปล่านะคะ สี่ถ้วยนะคะ ความบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณนะคะ ให้คุณเย็นให้พอรอให้เป็นไม่รู้ว่าเราจะอัดเสร็จหรือเปล่านะคะ ทุกคนพยายามอัดให้เสร็จนะคะ มาค่ะสี่ถ้วยนะคะ นี่คือนะคะ ความไม่ได้ดั่งใจให้คุณเข้าใจจังหวะชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแปดถ้วยคุณกำลังจะได้เดินออกมาจากความอ่อมความยม คุณหมด passion จากเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ถ้าอะไรทำให้คุณหมด passion ให้คุณเดินออกมาค่ะ นะคะ แล้วคุณจะได้เจอ9ถ้วยที่สุขสมบูรณ์10ถ้วยที่เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณรู้สึกอ่อมรู้สึกยม พลังงานอะไรที่มันเป็น toxic ให้ปล่อยทิ้งไป รับแต่พลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ นี่คือตัวตนของคุณที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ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 นี่คืออะไรคะนี่คือราชาถือถ้วย ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ ผู้ชายนะคะ ราชาถือถ้วยคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถที่หลากหลาย คุณเป็นนักธุรกิจนะคะ คุณเป็นนักธุรกิจที่ผ่านประสบการณ์มามากมาย ชอบศึกษาเรียนรู้ให้ถ่องแท้ในสิ่งที่คุณวางไว้ อันไหนที่คุณรู้ไม่จริงรู้ไม่ลึก คุณจะไม่เอามาเข้าบริหารในธุรกิจของคุณ และนี่คุณเป็นผู้ชายที่ให้ความอบอุ่น คุณนะคะ ถ้าคุณอยากแต่งงาน คุณจะได้เจอ ผู้หญิงที่คู่ควรเหมาะสมสำหรับคุณ เป็นผู้หญิงที่รวยและทรงคุณค่า คุณเองก็รวยค่ะนะคะ คุณเป็นคนที่ดูเจ้าชู้ แต่คุณไม่ได้เจ้าชู้นะคะ ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนเก่งนะคะ เก่งเลยค่ะ เป็นคนที่ฉลาดที่สุด ราชาถือถ้วยคือราชาที่มีความรอบรู้รอบคอบและฉลาดนะคะ สิ่งไหนที่นะคะ ไม่ทำให้คุณมีความสุข คุณจะถอยออกมาอย่างเร็ว คุณเป็นคนที่มีวินัย เป็นคุณพ่อนะคะ ที่สง่างามนะคะ ที่ลูกของคุณมองคุณเป็นไอดอลนั่นเอง และภรรยาของคุณก็รักคุณมากๆ แต่ถ้าคุณนะคะ เลิกลากับภรรยาไปแล้วนะคะ คุณจะเจอคนที่ใช่ คนที่เหมาะสมกับคุณ เป็นคนรักต่างวัย สวยและมีออร่า เหมาะสมคู่กับคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิง เราบอกเลยว่า ผู้หญิงที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะคะ หรือราศีกรกฎผู้ชายก็เหมือนกัน แต่ถ้าผู้หญิงคุณเห็นไหมคะ ราชินีถือดาบ คุณจะมีบารมีมากขึ้น คุณผู้ชายคุณจะเจอเนื้อคู่ ผู้หญิงที่มีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ราชินีถือดาบ ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือถ้วย ราชินีถือไม้เท้า นี่คือคู่ที่เหมาะสมกับคุณ ถ้าใครนะคะ ไม่ perfect ไม่เหมาะสมสำหรับคุณ คุณผู้ชายคุณจะไม่เอามาเป็นภรรยาไม่เอามาเป็นแม่ของลูก และผู้หญิงก็เหมือนกันนะคะ ผู้ชายคนนี้คุณมองแล้วมองอีกว่าเขาเหมาะสมที่จะเป็นพ่อของลูกคุณ หรือถ้าคุณแต่งงานกัน คุณก็เป็นคนที่คู่ควรและเหมาะสมซึ่งกันและกัน ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันนั่นเอง และตอนนี้เวลานี้ดวงชะตาของคุณเปิดแล้ว ยิ่งถ้าผู้หญิงนะ วาสนาบารมีเงินทองมาหาคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงเปิดมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ นะคะ เดือนกันยายนนี้ตั้งแต่เดือนกันยายนไปนะคะ จนถึงเดือนธันวาคม คนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎดวงคุณดวงแรงมากเป็นดาวมหาอุดนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เตรียมตัวเปลี่ยนแปลง Temperance คุณได้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายพลังงาน พลังงานอ่อมพลังงานยมจะหลุดออกไปจากชีวิตคุณเห็นไหมคะ บางคนอาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐาน ได้บ้านหลังใหม่ ได้รถคันใหม่ คุณได้แน่นอนค่ะ เพราะคุณจะได้จับเงินล้าน เงินล้านนี้บางคนจะได้แต่งงาน นี่คือการเปลี่ยนแปลงจากคนโสดคุณก็จะได้แต่งงาน จากคนที่เป็นม่ายนะคะ เป็นม่ายคุณก็จะได้เจอคนที่ใช่ อาจจะยังไม่แต่งงาน แต่อาจจะมีคนเข้ามาศึกษาดูใจนั่นเอง คุณจะเป็นคนที่มีอะไรเข้ามาใหม่ๆ เข้าหาคุณเพราะดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว เงินทองก็จะเข้ามาหาคุณ การงานก็จะเข้ามาหาคุณ โปรเจกต์ที่คุณค้างคาไว้ก็จะสำเร็จ นี่คือดวงชะตาของคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนกันยายน และคนที่เกิดราศีกรกฎประจำเดือนกันยายนนั่นเอง วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ